เอาล่ะครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยอยู่ MooseR แล้ววันนี้ว่าเล่นมันเป็นเอาไว้นะครับวันนี้ผมก็จะมาเป็นลองเป็นพนักงานส่งพิซซ่ากันเลยนะครับผมมาส่งพิซซ่าครับดูชื่อก็บอกอยู่นะฮะอ่า perk ที่เอาไปก็เป็นอ่าแทงหลังผู้นำพิสูจน์ตนแล้วก็ self-care นะดูแลตัวเองนะฮะนี่ item ผมจะเป็นอะไรดีกล่องพยาบาลแล้วกันผมมาส่งพิซซ่าพิซซ่าอยู่ในกล่องพยาบาลนะฮะเครื่องเส้นเป็นอะไรดีอ่าเครื่องเส้นผมน่าจะเอาเป็นอาซาลอฟนะครับเป็น map แบบ easy ได้จูง่ายๆหน่อยนะครับโอเคแล้วเจอในเกมครับผมอ่ะร้านค้าชั้นต่ำอ่ะมาว่ะเอ่อผมผมมาส่งพิซซ่าครับใครอยากได้กินพิซซ่าไหมครับคุณเดวิดอยากกินพิซซ่าไหมครับคุณเดวิดอยากกินพิซซ่าไหมแล้ว Nurse ไงผมเจอ the Nurse ว่ะวุ้ยมาละ bye จุ๊บจุ๊บตักนะผมไปส่งพิซซ่าที่อื่นแล้วนะผมผมจะไม่ส่งพิซซ่านั่นไงมาแล้วใครอยากกินพิซซ่าไหมเอ่ยอยากกินพิซซ่าไหมครับคุณเดวิดกินพิซซ่ากันกินพิซซ่ากันไหมผมผมเดี๋ยวผมปั่นไฟเสร็จแล้วผมให้กินพิซซ่าครับคุณเดฟแล้วผมมี perk ปั่นไฟไวไงปั่นแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วฮะอ่าคุณคุณเดวิดพิซซ่าครับพิซซ่าพิซซ่าไม่เอาเหรอไม่เอาก็ได้ผมไม่ให้ก็ได้อ๋อแล้วเสร็จสองเครื่องในเวลาอันสั้นไงอ๋อเขาเขามี rune เขามี rune ฮะเมกกินพิซซ่าไหมมาปั่นไฟก่อนนะให้กินพิซซ่าแล้วเขามาว่ะเขายังบิงตบใครไม่ได้เลยอะเนี่ยสวยๆว่ะโทเทมไฟแตกว่ะโทเทมไฟแตกว่ะฮะเดวิดแล้วเขามาว่ะแล้วเขามาว่ะแล้วเขามาว่ะฮะผมเล่นเองก็ได้จริงๆอ่ะเฮ้ยเอาแล้วเขาทืบคืออ๋อดูเขาพังเขายังไงดีแล้วเขาดักว่ะอุ้ยแล้วเขารู้ไงรักตัวกลัวตายรักตัวกลัวตายรักตัวกลัวตายมีทาโนอ่ะผมเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยผมกดผิดแล้วผมกดผิดไงโอ้คือผมอ่อนให้ไงจริงๆอ่ะถ้าถ้าผมแบบอยากส่งพิซซ่าจริงๆจังๆอย่างเงี้ยผมก็สามารถส่งได้แบบ high speed เต็มร้อยนะฮะแล้วผมโดนช่วยนะแล้วผมมีทางแหลงไงผมมีทางแหลงผมมีทางแหลงแล้วพี่เฮอฮิวหน่อยดักดิลเลอร์คนขายยามึงมาฮิวกูเลยผมปั่นไงผมปั่นไงเขาจะมีบาร์บีคิวหรือไม่เขาจะมีบาร์บีคิวหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจแต่ผมคาดว่าน่าจะไม่มีแล้วผมปั่นแล้วเขามาไงแล้วเขามีบาร์บีคิวจริงว่ะแล้วเขามีบาร์บีคิวว่ะแล้วผมวิ่งฉีกไงแล้วเขาไปหาเดวิดว่ะแล้วเขาทำอะไรของเขาวะครับแล้วเหลือเครื่องเดียวไงแล้วเหลือเครื่องนี้ไงแล้วผมผมผมต้องปั่นว่ะผมผมผมจะปั่นไงแล้วผมปั่นไงผมปั่นนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเสร็จแล้วไงต้องไปช่วยนะต้องไปช่วยนะผมปั่นยับเลยจังหวะนี้แล้วเพื่อนโดนไงแล้วเพื่อนโดนไง left eye คุงตาซ้ายคุงไงแล้วผมปั่นไฟไปดิผมปั่นไฟไปดิแล้วเพื่อนโดนช่วยเรียบร้อยไง left eye คุงแล้วเขาไปไหนเนี่ย The Nurse เขาน่าจะหัวร้อนน่าดูเลยฮะแล้วแล้วเดินแล้วเขาลากมาหาผมหรือเปล่าเนี่ยคนคนนี้แล้วเขาเห็นเนี่ยแล้วเขาเขาเห็นไหมแล้วเขาเขา blink แล้วเขา blink ตบแบบแม่นยำแม่นยำจัดๆนะผมแอบอยู่ผมแอบอยู่ผมยังคงแอบอยู่แล้วเขาแล้วเขาเรียบร้อยว่ะเขาพับไม้ด้วยแล้วผมผมต้องปั่นว่ะแล้วเขาทืบไม้ไงเขาทืบไม้ไงแล้วเขายกแล้วไงเขายกใส่กำแพงผมไม่มีไฟฉายแล้วยังไงแล้วยังไงเครื่องนี้จะเสร็จแล้วเอาแล้วเขาเดินมาหาผมว่ะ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 แล้วผมก็ปั่นต่อดิผมก็ปั่นต่อดิผมก็ปั่นต่อแบบไม่รู้ไม่ชี้แล้วเขาเดินมาหาผมว่ะเขาต้อง blink นะแล้วเขา blink ว่ะแล้วผม แล้วเขาผมเอาแล้วเขาไม่ blink ต่อว่ะเขาไม่ blink ต่อว่ะ แล้วเขาก็ผมผมขอโดนไปหนึ่งก่อนหนึ่งทีผมไม่อยากเล่นตรงนี้เพราะว่ามันมันมันแคบมันแคบเหลือเกิน แล้วผมผมผมฉีกไงแล้วเขาทืบเครื่องแน่นอนไงแล้วผมดูแลตัวเองไปก่อน easy อะแล้วเขาเดินมาฝั่งขวาว่ะผมต้องฝั่งซ้ายละ แล้วผมอ่ะแล้วเขาเจอเพื่อนเหรอแล้วเขา blink มาว่ะแล้วเขา blink มาว่ะแล้วผมผมเขามี Nurse Calling ว่ะเขามี Nurse Calling ว่ะ เขาเขามี Nurse Calling ไงเขามี Nurse Calling ไงเขามี Nurse Calling ไงแล้วยังไงอะ แล้วแล้วเขา blink อะไรเนี่ยฮะเขา blink อะไรของเขาครับเนี่ย แล้วผมผมรอไม้ไง อ้าวแล้วเขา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 ยังคงตื่นเต้นเขายังตื่นเต้นแล้วแล้วยังไง แล้วยังไงแล้วเพื่อนต้องช่วยนะจะเสร็จแล้วแป๊บเดียว แล้วเขา blink ไปไหนแล้วไม่รู้แต่ผมวิ่งมาแล้ว โอ้ยแล้วเขา blink โอ้ยแล้วเขาตีอะไรอ่ะแล้วเขาตีอะไรอ่ะแล้วเขาตีอะไรของเขาอ่ะครับแล้วเพื่อนต้องช่วยนะเดี๋ยวผมจุ๊กให้ดีกว่าแล้วเพื่อนต้องช่วยนะ โอ้ยแล้วเขาโอ้ยแล้วโดนได้ไงมีดยาวประมาณแปดเมตรแล้วผมโดนว่ะแล้วเขากลับว่ะแล้วเขากลับว่ะแล้วผมฮิวแบบไม่ฮิวก็ได้เขาไปทางนู้นว่ะแล้วผมต้องปั่นไฟอ่ะแล้วเพื่อนปั่นเสร็จไงสวยดิสวยดิแล้วผมต้องไปเปิดประตูไงผมต้องเปิดประตูไม่ผมต้องฮิวก่อนอ่า ผมไม่ฮิวดีกว่าผมผมผมไม่ฮิวดีกว่าผมกลัวเขาวี no it no one can escape อะผมผมเปิดเลยผมเปิดเลยผมเปิดยับผมเปิดประตูเลย แล้วผมมองมองผ่านไหลมองผ่านไหลแล้วผมส่งพิซซ่ายังไม่เสร็จเลยอ่ะผมผมยังไม่ได้ส่งพิซซ่าเลยอ่ะ เอ้ย ผมต้องเอาพิซซ่าไปส่งอ่ะผมต้องให้พิซซ่าเขาอ่ะนี่แล้วไม่มี no อ่ะไม่มี no one ไงแล้วเขาไม่มี no one แล้วผมทำไงดีผมต้องเปิดเก้าเก้าแล้วผมก็ฮิวตัวเองไง easy ไง easy แล้วผมก็นั่นแหละฮิวยับนะ โอ้ผมผมผมจะได้ส่งพิซซ่าแล้วคุณผู้ชมอะ ผมผมจะส่งพิซซ่าได้ละเดี๋ยวไปอีกประตูหนึ่งไหม หาเพื่อน เพราะประตูอยู่นั่นไงเพื่อนวิ่งมาดิเพื่อนวิ่งมาดิเพื่อนวิ่งมาเพื่อนวิ่งมาดิเพื่อนวิ่งมาก่อนแล้วเพื่อนเข้ามาบ้านเล็กไงแล้วผมเห็นนะผมรู้ผมเห็นแล้วเพื่อนโดนว่ะเพื่อนโดนว่ะผมต้องผมต้อง body block ผมต้อง body block ผมต้อง body block body block ไง body block อ่ะแล้วเปิดไงผมผมบล็อกให้อยู่ผมบล็อกให้อยู่ผมยังคงบล็อกให้อยู่ผมผมต้องผมอุ้ยเขาตีอะไรอ่ะเขาตีอะไรอ่ะเออเขาอะไรผมผมผมส่งพิซซ่านะเดี๋ยวนึงมานึง เอาผมขอเก็บพิซซ่าแป๊บนึง นี่ผมส่งพิซซ่า นี่นี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว เอาพิซซ่านี่พิซซ่าโอเคไหมผมผมส่งแล้วนะเอาแล้วดูดิโอ้โหลูกค้าทำตัวอย่างนี้ไปละ ลูกค้าแบบหัวร้อนจัดจัด ผมส่งพิซซ่าแล้วนะโอเค อ่า ร้านค้าชั้นต่ำ นี่มันด่านเดิมนี่หว่าแล้วกูมาโคตรจะ lucky มีจุกเด็กด้วยสวัสดีครับเฮ้ยแล้วเขาปั่นไฟเลยว่ะเฮ้ยผมไปปั่นไฟก่อนผมไปปั่นไฟก่อนดีกว่าไปนี่ผมผมเปลี่ยนจากเอาฮิวตัวเองมาเป็นพันธะนะครับแล้วเขาผมเจอเฟรดดี้ไงเฟรดดี้ครูเกอร์ ผมดูจากมุมนี้แล้วแล้วเขามาว่ะแล้วเขาเห็นผมไหมน่ะเฮ้ยแล้วเขานี่อ่ะเขาตีอะไรอ่ะผมผมวิ่งดินี่แล้วเขายืนนิ่งๆโชว์เลย แล้วยังไงผมผมต้องฉีกนะ แล้วเขาว้ามาไงเขาว้ามาว่ะเขาว้ามาทำไมอ่ะเขาว้ามาว่ะ แล้วเขาเห็นผมเหรอเขาเห็นผมมั้ยเนี่ย เฮ้ยแล้วเขาผมเข้าฝันว่ะผมเข้าฝันว่ะผมฉีกดิผมต้องฉีกแล้วนะผมเข้าฝันไงแล้วเขาไล่ว่ะเขาไล่คนนึงว่ะ จังหวะนี้ผมต้องมาอ่ะแล้วเสร็จหนึ่งเครื่องไงผมต้องตื่นก่อนผมขอตื่นผมขอตื่นก่อนผมขอตื่นก่อนแล้วกันผมต้องผมต้องผมตื่นก่อนผมตื่นแล้วผมต้องไปปลุกคนอื่น แล้วเขาอยู่ไหนอะ เขามาว่ะเขามาว่ะเขามาว่ะคุณ ผมจะผมเจ็ดสิบสองไปหนึ่ง step ไปผมเจ็ดสิบสองไปหนึ่ง step ไงเจ็ดสิบสองไปหนึ่ง step ไงถ้าผมเดินติดมาอ่ะแล้วเพื่อนโดนในหนึ่งแผลไงยังไงอ่ะผมเจ็ดสิบสองไปได้ไงเด็กสมบิสอ้าวแล้วเพื่อนเฮ้ยผมเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมผมปลุกให้ผมปลุกให้ผมปลุกให้มานี่มานี่ มาเดี๋ยวกูปลุกให้เออ ปลุกปลุกก่อนอ่าเพื่อนล้มว่ะเพื่อนล้มว่ะโอเค ปลุกแล้วปั่นดิปลุกแล้วปั่นดิครับ โอเค เขาต้องมาว่ะเขาเห็นผมว่ะแล้วเขายังไงอ่ะเขายังไงอ่ะเขามาทางขวาแล้วเขากลับไปเครื่องว่ะช่วยเลยเพื่อนช่วยเลยช่วยดิช่วยอ่า โอเคช่วยแล้วช่วยแล้วยังไงแล้วลุมฮิวดิครับต้องลุมฮิวแล้วฮะจังหวะนี้ เพื่อนมีบิวไม่กีดมันเออแล้วผมขอโทษไงผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษไปหนึ่งทีแล้วเขามาว่ะ เอาให้เสร็จเลยเดี๋ยวผมเล่นเองตรงนี้ อ่ะแล้วเขานั่นไงเขาทึบเครื่องไงเขาทึบเครื่องไงแล้วเขาเขาเห็นผมไงเขาเห็นผมไงเขาจะ moonwalk ใส่ผมไหมเขาไม่ moonwalk ใส่ผมแล้วเขาไปไล่อีกคนหนึ่งอะอะไรอะครับเนี่ย โอ้โหไม่ไหวเลยคนนี้ ผมต้องปั่นไฟไงผมต้องปั่นไฟให้ระเบิดไม่งั้นผมจะเข้าความฝัน อ่านั่นแหละผมจะได้ตื่นออกจากความฝันผมจะได้ตื่นออกจากความฝันแล้วผมก็ฉีกมาเล่นปั่นฝั่งฝั่งนี้ไง ไม่มีโต๊ะอะไรด้วยเนี่ยผมมาปั่นกับเพื่อนคนนี้ก่อน ผมมีปั่นไฟไงผมไม่ปั่นไฟไวไง แล้วเขาว้ามาว่ะเขาว้ามาว่ะแล้วเขาว้ามาว่ะผมแอบตรงล็อกเกอร์แบบเนียนๆยับยับอะเอาดิแล้วเขาไปอีกแล้วไงเขาเขาเขาค่อนข้างจะเฝ้านะเครื่องนี้แล้วผมก็ผมก็ปั่นต่อดิแล้วผมก็ปั่นต่อดิครับแล้วเพื่อนโดนไงเพื่อนโดนไงเพื่อนวิ่งยับแล้วผมปั่นเสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเครื่องไงตรงนี้ไม่มีไม้นี่หว่าไม้อยู่ฝั่งนี้นี่หว่าแล้วไม้ไม้เดี๋ยวนะไม้ไม้ไม้ใช้ไปแล้วเหรอ เพื่อนมาเดี๋ยวปลุกให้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 มานี่มานี่ปลุกให้ก่อน เออเดี๋ยวปลุกให้ก่อนโอเค อ่าแล้วก็ปั่นดิครับปั่นให้เสร็จเลยเอาเอายังยังเหรอ เอาผมผมผมลืมผมลืมผมยังกดไม่เสร็จผมยังกดไม่สุดแล้วปั่นปั่นต่อดิครับก็ปั่นแล้วเขาเวียว้ามาไงแล้วเขาว้ามาไงล่ะ แล้วยังไงอ่ะ อ่ะแล้วเขาทุบเครื่องแล้วเขามีเครื่องเครื่องไวไงแล้วยังไงอ่ะผมดินจามาไง แล้วเขาไม่เห็นว่ะแล้วเขาไม่เห็นผมไงผมก็ปั่นต่อดิครับ เฮ้ยเขาเขากลับว่ะเขากลับว่ะเขากลับว่ะเขาเขาเขากลับว่ะเขากลับว่ะเขากลับว่ะอะไรเขาตีอะไรอ่ะเขาตีอะไรเดี๋ยวผมไม่เข้าใจผมไม่เข้าผมผมไม่เข้าใจแล้วเขาทืบเครื่องไงเขาเขาทืบเครื่องไงแล้วยังไงอ่ะ แล้วเขาออกฝั่งซ้ายไงเขาจะ moonwalk ใส่ผมมั้ยล่ะเขาไม่ moonwalk ใส่ผมเหรอ แล้วผมก็โดดมาไงผมก็โดดไงยังไงอ่ะแล้วเขาเขายังไงดีเขายังไงดีเขา moonwalk ใส่ผมว่ะเขา moonwalk ใส่ผมว่ะเขา moonwalk ใส่ผมไงแล้วเขาเขายังหาผมอยู่แล้วผมโดดมาหนึ่ง step ผมผมผมโดดล่อเลยผมโดดล่อเลยจริงๆผมโดดล่อเลยผมโดดล่อเลยผมผมผมปั่นไฟยัดผมปั่นไฟไปดิผมปั่นไฟไงเพื่อนเพื่อนโดนว่ะเพื่อนโดน เขาไม่ได้เพื่อนแล้วแล้วเขายังเขาเขายังคงจะเอาเครื่องนี้ให้ได้แล้วเขาจะเอาเครื่องนี้ให้ได้ไงผมก็โดดมาดิผมก็โดดมาดิแล้วเขาโดดตามไงเขาเขามีกั้นหน้าต่างไหมเนี่ยเขาไม่มีกั้นหน้าต่างผมก็เล่นได้ทั้งวันอ่ะ เอาแล้วผมโดดเอาโดดไม่ติดอ่ะแล้วผมโดดไม่ได้ ฮัลโหล เกม เกมครับ เกม เกมสุด คุณภาพ ไม่มีไม้แล้ว ผมผมต้องผมต้องเออ แล้วผมมีทางแหลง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 ไงประเด็นอ่ะผมมีทางแหลง เฮ้ยมามาฮิวตรงนี้มาฮิวมาฮิวตรงนี้เขาไล่เพื่อนไงฮิวเลยฮิวเลย ผมผมผมปลุกให้แล้วเขามาว่ะเขามาว่ะเขามาว่ะ อ่ะแล้วเขาตีโดนว่ะเขาตีโดนว่ะไอ้หน้าต่างนี้มันเนรคุณกูอ่ะ แล้วเขาทืบเครื่องอีกแล้วว่ะเขาจะเขาไม่ให้เครื่องนี้เลยจริงๆผมโดดมาว่ะผมเป็นนินจาว่ะผมปั่นต่อดิ ผมต้องปั่นต่อนะไม่งั้นผมแตก เดี๋ยวไม่ชนะอ่า แล้วเพื่อนโดนไล่เหรอเพื่อนโดนไล่เหรอผมต้องเทรดวะไม่งั้นเพื่อนเพื่อนโดนอ้าวไม่ได้ไล่วะเพื่อน เออ ปลุกให้หน่อยปลุกหน่อย ปลุกปลุกปลุกกูดิเอาไม่ปลุกกูก่อนนะ ไม่งั้นผมทำอะไรช้าในความฝัน มันทำอะไรช้าปลุกปลุกก่อนปลุกก่อนปลุกกูปลุกกูเออ ขอบคุณครับเออปลุกก่อน ไม่งั้นไม่งั้นมันจะหิวช้านะฮะมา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 เอ้ยเขาไล่ว่ะเขามาว่ะเขามาว่ะเขาจะคงมาว่ะเขามาว่ะ เขามาทางไหนอะแล้วเขาไปที่เครื่องแน่เลยเขาจะเอาให้ได้อะผมเขาไม่ให้เครื่องนี้เลยอะแล้วเขามาว่ะผมโดดว่ะ เอาแล้วเขาโดดตามว่ะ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 ผมผมเอาแล้วเนี่ยมันโดดไม่ได้อีกแล้วว่ะเอาแล้ว โอ้ผมผมเอาผมติดผมผมแตก เฮ้ยไม่แตกว่ะมีไม้มีไม้มีไม้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขากลัวไม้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  ต้องพับต้องพับแล้วไม่ไหวเฮ้ยผมผม โอ้ยโอ้โหไม่ จริงๆเมื่อกี้มันควรจะไม่โดนด้วยเพราะว่าผมโดดมาสุดไม้แล้วอะ ผมผมผมโดดมาสุดไม้แล้วอะไรครับเนี่ย ภารกิจส่งพิซซ่าผมจะรอดไหมเนี่ยแบบนี้อ่าเพื่อนช่วยแล้ววะ ช่วยแล้ววะ เฮ้ยไม่ต้อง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 ผมผมผมอยาก ผมผมล่อไงผมล่อไงผมล่อผมล่อยับอะผมผมกดผมโดดล็อกเกอร์ผมโดดล็อกเกอร์โดดล็อกเกอร์ไงโดด เอ้ยแล้วผมเข้าบอลทำไมเนี่ย ผมผมโดดเข้าโดดออกโดดเข้าแล้วเขาว้ามาไง อุ้ยแล้วเขาว้าแล้วเขาเปิดไงนี่เป็นเป็นแผนของผมมันเป็นแผนของผมเอง มันเป็นแผนของผมมันเป็นแผนของผมไงมันคือแผนของผมไงมันเป็นแผนของผมไงแล้วตรงนี้ไม่มีไม้ไง ผมผมต้องโดดนะผมต้องโดดนะโอเค เขารำคาญจนเขาต้องวาร์ปมาหาผมอ่ะเขาไม่ไหวแล้วจริงๆเมื่อกี้ อ่ะแล้วเขาผมเข้าความฝันไง ผมเข้าความฝันไงเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องปลุกนะเพื่อนต้องปลุกปลุกหน่อย เพื่อนปลุกให้หน่อยเออปลุกปลุกอ่า เพื่อนเครื่องนี้จะเสร็จเครื่องนี้จะเสร็จเครื่องนี้จะเสร็จผมต้องเอาให้เสร็จจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อะไรอะครับ อะไรอะครับเฮ้ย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  อุ้ยผมโดนว่ะแล้วผมโดนไงตรงนี้ไม่มีไม้นะเนี่ยตรงนี้ไม่มีไม้นะเนี่ยตรงนี้ไม่มีไม้นะเนี่ยผมผมแตกแน่เลยว่ะแล้วตรงข้างหน้ามีไม้ไงข้างหน้ามีไม้ว่ะข้างหน้ามีบ้านเล็กด้วยผมต้องฉีกไปเล่นบ้านเล็กละแล้วเขาไม่เอาว่ะเขาไม่เอาไงเขาไม่เอาผมว่ะ แล้วเพื่อนล้มว่ะผมต้องช่วยว่ะผมต้องช่วยผมช่วยแล้วไงผมช่วยแล้วผมแล้วผมเจอเพื่อนว่ะผมต้องแล้วเขาวาร์ปมาไหนอะแล้วเขาวาร์ปมาเครื่องนั้นแล้วเสร็จแล้วไงแล้วยังไงอะแล้วยังไงอะผมผมต้องผมผมซึมผมผมซึมพี่มานี้ต้องช่วยนะผมไปเปิดประตูอ้าวเพื่อนแตกไงเพื่อนแตกว่ะเฮ้ยเพื่อนมา มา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 นี่มานี่มานี่ เฮ้ยเขาเขาเขาน่าจะมีบัตรบัตรวอร์เดนผมยังยังไม่เปิด มาฮิวฮิวฮิว เฮ้ยเขาเขาจะฮิวจะเสร็จแล้วแล้วเพื่อนปล่อยตายไงเพื่อนปล่อยตายไง เขาเขามาแล้วไงเปิดไปดิเปิดแล้วเพื่อนหลบเพื่อนหลบ ผมเฮ้ยเพื่อนน่าจะเพื่อนได้เออ เพื่อนมี Dead Hard เอ้ยแต่ผมลืมส่งพิซซ่าไอเวนเอ้ย โอ้โหผมลืมส่งพิซซ่า เชียร์ผมตอนนี้ผมลืมส่งพิซซ่า นะก็ถ้าใครชื่นชอบนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะก็สวัสดีครับผม